มาตอนนี้เป็นสาวแล้วนะ คุยแก้วแก้วแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้พาคุณพ่อคุณแม่มาเสริมสวยนะคะ ก็เลยหนูก็เลยขอติดรถมาด้วยค่ะ
ไม่
โอ้ไม่เหรอคะอ๋อ สร้างบ้านเหรอคะ สร้างบ้านโอ้ดูไอพี่พลอยน้องเพชรสร้างบ้าน โอ้โห ฮึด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 
รถคันนี้เข้ามาหน่อย
ฮึดฮึดฮึด อ่ะ ซื้อของ
เข้าหน่อยจ้า
ข้าวหน่อยจ้าข้าวหน่อยจะเข้าบ้านเหรอคะ
เข้าหน่อยจ้าพี่ตู้แล้ว
มาปิดประตูแล้ว <laughs> ปิดประตูแล้วปิดประตูหน่อยค่ะ
ไม่ปิด
ปิดประตูหน่อยนะคะ
ไอ้
อะไร
ปิดดูไหม
เอาให้อ๋อปิดประตูแล้วไงคะปิดแล้วยายบอกว่าปิดเอ้าหวย ใครอยู่ในนั้นคะ เอ้ยเอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยอย่าปิดแรงเลยประตูจะพังค่ะอ๋อประตูพังนะ ถ้าใครปิดแรงประตูจะ โอ้ยอร่อยไม่กินได้ค่ะค่ะของเล่นในนี้เขาเล่นได้หมดค่ะพ่อป๋าอันนี้เป็นลูกชิ้นค่ะ อันนี้คืออะไรคะ อะไรคะ
บู
ไม่ใช่ปู พูดใหม่ กุ้งค่ะ
กุ้งค่ะ
กุ้งค่ะ โอ้ยแผนกซ่อมกระไดเจ้ากระเบื้องแน่พี่น้องเฮียนผู้ใดห้างว้ายเต่า <laughs> คุณเอ้ย เอาไปก็ มาเซ็นทรัลจ้า คุณพ่อคุณแม่จะไปหลายวัน ก็เลยพาลูกมาเที่ยวด้วยนะคะ อุ้ย ทำอะไรแม่ค้าซื้อสตรอเบอรี่หน่อยค่ะ ค้าสตรอเบอรี่หน่อยค่ะสตรอเบอรี่หน่อยสตรอเบอรี่ค่ะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ
จอยี
สตรอเบอรี่นะคะขอบคุณค่ะ
จอยีใจ
แม่ค้า แม่ค้าซื้อข้าวโพดหน่อยค่ะข้าวโพดค่ะ แม่ค้าซื้อข้าวโพดหน่อยค่ะ
อันนี้ เราก็จะกับ เอาพวกดูนี่
อ๋อไม่ปิดประตูนี่พะนะ พ่อจ๋า พอแล้วพ่อจ๋าพอ
เอาไว้ไว้กับผมมาเมื่อ
แล้ว เพราะว่ามันจะซ้ำกัน เดี๋ยวเอานู่นไปเด็ดๆตรงนู้นเวลาเขาเด็ดๆค่อยเอาโน่นไปอีกอันนึงอ่ะ เมื่อเช้านี่คนบอกว่าหลาย แต่ตอนนี้หมดพอดีคน ถ้ามาตอนเช้าคนเยอะ แม่ค้าจ๋าซื้อข้าวโพดหน่อยค่ะซื้อกล้วยหน่อยค่ะ กล้วยอยู่ไหนคะซื้อกล้วยหน่อยค่ะ กล้วยค่ะ โอ้โอ้กล้วยมีจริงๆด้วยเท่าไหร่คะแม่ค้า เท่าไหร่คะ แม่ค้าจ๋า ซื้อข้าวโพดหน่อยจ้า แม่ค้าอ๋อทำไมแม่ค้าคิดถี่แท้
รอยญี่ปุ่น
ไอ
ก่อ
อ๋อ
ทุ่ม
นี่อะไรคะ
ผม
ไม่ใช่ เนี่ย <laughs> เปียกอันนี้มันเสีย <laughs> ส้มพอนะแล้วอันนี้อะไรคะ
โนโน
นั่น
ไม่กินอะไรเลย โนโนโน
<laughs> อ่ะ no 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 อ๋อ
กินอะไรเลย
เออทิ้งไว้เลย
โนโน
อ๋อ no no no
ตอนนี้
อ๋อไหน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 อ๋อเก็บเข้าไปเหรอคะโอ้ขอโทษค่ะ โอ้ยยายก็ไม่รู้เรื่องเลย ยายไม่รู้เรื่องเลย พ่อจ๋า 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 ขอหน่อย ขอหน่อย
ใครมาทำรถเราเหรอเนี่ย ยายใครมาทำรถหนูอ่ะ
อะไรนะลูก
ใครมาทำรถหนู
ยายไม่ได้มองเลยลูกยายไม่ได้เห็นเลย จ้า รถหนูอยู่ไหนอ่ะลูก หาดูสิ มันหมดเหรอมันไม่เห็นเหรอรถอ่ะ รถมีกี่คัน5 คัน มี4 คันแล้วน่ะอีกคันนึงไปไหนนะ เอาคันใหญ่ไปเลย
นี่มันรถอะไรเนี่ย
เหรอ ตาบังก่อนนะ memory มันจะเต็ม พอแล้วค่ะ จ้า สีชมพูเหรอวันนี้ป้า ได้สีชมพู4 คนแล้วเหรอ5บอก
1 2 3 5หมดอ่ะ
ป้า5 คนละ นี่ หนูทำอะไรอ่ะลูก อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เก้า
อ๋อขอบคุณค่ะ น้ำมาเสิร์ฟยายด้วยเห็นไหมเนี่ย ตาไปนั่งตรงนั้นน่ะ ตาไปนั่งตรงนั้นน่ะเขาจะไปเล่นบอลตาระวังตรงนั้นน่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วน้ำมาเสิร์ฟตา
ของ
เจ้าได้ยินเสียงเพลงบ่นี่หนูดูดน้ำไหม ดูดกับยายไหมอ่ะดูดน้ำ เลยค่ะ โอเคค่ะ ดูดน้ำไหมคะ อ๋อขอบคุณค่ะ จะมาชิมเหรอให้มาชิมเหรออ๋อ เล่นกับ อะไรนะเห็นไหมเอากินนะกินเลยกินกับยาย
ขอที่ไหน
โอเค
ไหนไหนไหน ครับ
แม่นค่ะ ยังไงจังใส่สุดมากคือกันหมด อะไรคะ กับพี่ใหม่จ้า มาชิมหน่อยค่ะ มาเวฟขนมให้กินหน่อยค่ะ เวฟขนมให้กินหน่อยค่ะ
เอาเบอร์เกอร์ไหมคะ
เอาค่ะ พี่พลอยมีแฮมเบอร์เกอร์ด้วยเอาเวฟค่ะ โอเคเอากี่นาทีดี เอา10 นาที ได้ไหมอะลูกวางเลย
ทำรุนแรงอย่างนี้ล่ะคะ
สุกแล้วค่ะ
เพื่อนโอเคไหมครับ โอเคครับเดี๋ยวโดนเพื่อนนะคะ
ปิด ปิดไว้โอเค ให้ชิมหน่อยชิมหน่อย เอามา
ค่ะเขาร้านได้เสียสีผู้เพื่อทุกคน
มื่อนี้นะ
น้ำยายอยู่ไหน
วันนี้วันอะไรคะ
วันนี้วันพุธค่ะ
เอาวันพุธสีชมพูค่ะ
พุธสีชมพู
หิวน้ำเหรอคะนี่ไงลูกกินเลยอ่ะ
วันไหนมาเช้าของว่าอาจจะเสียสีชมพู
นี่แม่ไอ้แม่ไอ้อยู่นี่กับสีชมพูเลยนะ กินไหมจ๊ะ กินไหมจ๊ะแต่ว่าพี่คนนี้จะตัวโตกว่า
ไข่ของพลอยจ๋า
ขายของพลอยจ๋า
พลอยจ๋า
นี่ของพลอยจ๋า ให้พี่เล่นด้วยได้ไหม
ไม่ของพลอยจ๋า
โอ้ย ของพลอยจ๋าทำไมไม่พี่เล่นด้วย อุ้ยบังคาคุณนะ ของพลอยจ๋า ลูกแตกเลย
ไอศครีมค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะอ๋อหมอ
จะต้องเก็บ
อะไรก็เอา ไอ้จะกิมหล่น ไอ้จะคิมค่ะ โอ้ยหล่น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  โอ้ยจะคิมใหญ่เหรอคะ อร่อยมากเลย
อันนั้นของหนู
นี่ไอ้นี่ไก่หนูอันนี้ของพลอยค่ะน้องพลอยค่ะอยู่โน่นพลอยค่ะ
อันนี้
นี่อร่อยมาก เอา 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 <laughs> หายเอานี่ไปไหน แฮมเบอร์เกอร์เราไปไหนลูก เอามาสิ แฮมเบอร์เกอร์เราอยู่ไหนนะ เอา
ตอนนี้
อ๋อขอบคุณค่ะเดี๋ยวชิมก่อนนะ นึ่งปลาให้กินหน่อยค่ะนึ่งปลา ให้กินหน่อยค่ะ นึ่งตรงนี้ค่ะเปิดตรงนี้ค่ะเนี่ยเปิดตรงเนี้ย
นี่ค่ะ
เปิดอย่างนี้นะคะเนี่ย อ๋อมาแล้วแฮมเบอร์เกอร์เอาปลาใส่ด้วยค่ะโอเคเอากดกดค่ะกดกด กด กดกดกดค่ะ โอเค อ่ะรอสักค่ะรอสักครู่นะให้มันสุกก่อนนะคะ1 2 3นับถึง10ก่อน1
หนึ่ง
1
หนึ่ง
2
สอง
3
สาม
4
สี่
5
ห้า
6
หก
7
เจ็ด
8 9เอาอะไร
นี่นะ
เอาอะไรเอาอะไรคะ
หนึ่ง
เอานี้เหรอคะ
เอาหนึ่ง
เอาเข้าไปเลยนะคะ รวมมิตรเลยเหรอคะฮึบ ฮึบเปิดค่ะหมุนค่ะหมุนหมุน แม่ค้ายิ้มหน่อย
กด
โอ้แม่ค้ายิ้มหน่อยแม่ค้ายิ้มหน่อย
โอเคค่ะ
โอเคค่ะได้แล้วค่ะโอเคค่ะ
ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอคะแม่ค้ายิ้มหน่อยค่ะ <laughs> เอาอะไรลูก
วันนี้
ไหน นี่แม่ค่ะ พี่พลอยขี่มอเตอร์ไซค์ให้ดูหน่อยแม่ ยังมาแรกก็สิเก็บเข่าเนาะยังมาเศร้าก็สิเก็บออกเนาะเด็กน้อยเล่นเนาะ มนุษย์สีฟู อ๋อให้ยายชิมเหรอคะ ป้าดไหนไหนไหนเอาใส่ก่อนโอ้ย
กินน้ำกัน
เอากินให้ยายกินน้ำเหรอคะน้องเพชรขอบคุณค่ะ
ปวดท้อง
โอ้ปวดท้องโอ้โอ้ปวดท้องโอ้ยกินน้ำเยอะเกินไปคุณหมอตรวจท้องหน่อยคุณหมอมาตรวจท้องเร็วๆคุณหมอมาตรวจท้องเร็ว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 ไปหาเครื่องมือมาตรวจหน่อยไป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  ไปกาน้ำไหม เซ็นทรัลขอนแก่นค่ะ